บทที่สี่สอนขันธ์ห้าอย่างฉับพลันให้เด็กเหลือขอ
พระภิกษุตี้หุยหรือพระปัญญาได้บันทึกพระธรรมเทศนาของหลวงพ่อเฒ่าหรือคิมซิวเซียนซือไว้ว่าสมัยหนึ่งท่านได้สอนศิษย์ให้แยกดูแรงกรรมวิบากของโลภะโทสะโมหะสามอย่างนี้มีลักษณะอย่างไรและสอนเรื่องขันธ์ห้าว่างทุกข์ทั้งปวงจะดับหมดหรือขันธ์ห้าสมควรทำให้เป็นความว่างไปได้เท่าไรเท่าไรทุกใจของคนนั้นก็จะเริ่มดับไปได้เท่านั้นเป็นพระสูตรที่มีพลังงานปราดแท้ทางธรรมยอมรับปุถุชนถ้าทำได้เพียงครึ่งหนึ่งหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็กายเบาใจว่างลงครึ่งหนึ่งหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือผลทางโลกีจะได้ประโยชน์ตรงที่กล้ามเนื้อจะหยุดเกร็งตัวประสาทจะผ่อนคลายความตึงเครียดลงเท่าที่ทำได้สูตรนี้ถ้าใช้เป็นยังทันสมัยอยู่เสมอๆหลวงพ่อเฒ่าท่านเทศนาสอนจบไปรุ่นหนึ่งก็มาอีกรุ่นหนึ่งท่านคงจะปวดหัวขึ้นมาบ้างมาวันหนึ่งท่านปลงสังขารชีวิตว่าคงจะไม่มีเวลาพอที่จะมาเป็นครูบาสอนเด็กเหลือขอเหล่านี้จนได้รู้ธรรมที่พอจะเอาตัวไปได้รอดแล้วท่านจึงคิดตัดบทเรียนลัดสอนตรงไปยังจุดที่ต้องการด่วนทันทีเลยคือพูดกันไม่กี่คำก็ให้รู้เรื่องกันเลยถ้าไม่รู้ฟังไม่ออกก็ให้นำเอาไปคิดเป็นปริศนาธรรมคิดเป็นการบ้านไป ถ่ายทอดเซนหรือฌานแบบศิลปะของครูบาเป็นแนวปัญญาวิมุตติเพราะว่าถ้าไม่สอนกันแบบฉับพลันให้แก่เด็กพวกนี้กันแล้วเห็นทีว่าท่านจะต้องตายก่อนตายไปก่อนที่จะให้พวกนี้เรียนรู้ธรรมะหรือพอที่จะเป็นคนกับเขาได้บ้างจะเป็นคนอยู่ในสังคมโลกต้องรู้และยอมรับศีลธรรมคือความอยู่รอดร่วมกันไว้ก่อนหรือให้พอฟังภาษาคนแยกภาษาธรรมพอรู้เรื่องได้บ้างมีทางเดียวจะต้องสอนแบบธรรมชาติที่ฉับพลันด้วยจิตถึงจิตความประทับใจจนติดวิญญาณไปหลวงพ่อเฒ่าท่านได้แต่ยิ้มยิ้มถือไม้เท้าแล้วเดินตรงไปยังหมู่คณะศิษย์เหลือขอ หลวงพ่อเฒ่าหรือคิมซิวเซียนซือท่านยกไม้เท้านั้นแล้วเคาะลงไปที่หัวเด็กชายบูแซ่โคอายุสิบขวบคอกหนึ่งเป็นคนแรกเลยแล้วท่านถามไปทันทีว่านี่คืออะไรฮึฮึ เด็กชายบูร้องอุย งงงมองไปมองมาแล้วก็ตอบว่าศิษย์โง่ครับหลวงพ่อ หลวงพ่อเท่าเอาไม้เท้านั้นเคาะหัวเด็กชายบูอีกทีเป็นครั้งที่สองแล้วท่านถามทันทีว่าทำไมจึงเป็นศิษย์โง่ไปเล่าหือหือ เด็กชายบูร้องอุยอุย แล้วรีบยกมือขึ้นปิดหัว ระวังกลัวจะโดนอีกทีพอหลบไม้เท้าได้แล้วจึงรีบตอบไปว่าเพราะถูกหลวงพ่อตีหัวตีหัวตีหัวครับจึงเป็นศิษย์โง่ครับ หลวงพ่อเฒ่าก็เอาไม้เท้านั้นฟาดลงไปที่สันหลังของเด็กชายจั๊วแซ่ตั้งอายุสิบเอ็ดขวบพวกหนึ่งแล้วท่านถามทันทีว่านี่คืออะไรฮึฮึ เด็กชายจั๊วทำปากซีดซาดตอบไปทันทีว่าโทสะครับหลวงพ่อ หลวงพ่อเฒ่าท่านเหวี่ยงไม้เท้าซ้ำลงไปที่เด็กชายจั๊วอีกทีเป็นครั้งที่สองแล้วท่านถามทันทีว่าทำไมจึงเป็นโทสะไปได้เล่าฮึฮึ เด็กชายจัวรีบตอบไปทันทีว่ามาจากโมหะของหลวงพ่อครับโมหะโมหะของหลวงพ่อครับ หลวงพ่อเฒ่าท่านยิ้มยิ้มอย่างพอใจแล้วพูดว่าอ้าวถูกแล้วโว้ยแกได้ธรรมะนี้จากฉันไป แล้วทีนี้หลวงพ่อเฒ่าท่านก็หันมาซัดลงไปที่หน้าแข้งของเด็กชายเก้าแซ่เตียอายุสิบสองขวบอย่างแรงอีกเพียหนึ่งแล้วท่านถามไปทันทีว่านี่คืออะไรกันฮึฮึ เด็กชายเก้าร้องอุยอุย ตอบไปทันทีว่ารู้สึกเจ็บครับเจ็บครับหลวงพ่อ หลวงพ่อเฒ่าถามสวนกลับไปทันทีว่ารู้สึกเจ็บนั้นคืออะไรเล่าฮึฮึ เด็กชายเก้ากลัวจะโดนอีกเพียหนึ่งจึงรีบตอบไปทันทีว่ารู้สึกนั้นคือเวทนาครับความรู้สึกเรียกว่าเวทนาส่วนเจ็บนั้นคือทุกข์เจ็บคือความทุกข์เวทนาครับหลวงพ่อ หลวงพ่อเฒ่าอ้าวถูกแล้วโว้ยแกได้ธรรมะนี้จากฉันไป ทีนี้หลวงพ่อเฒ่าหันไปทางเด็กชายตือแซ่ชัวอายุสิบสองขวบมือของท่านยังไม่ทันที่จะยกไม้เท้าขึ้นมาเลยเด็กชายตือไหวทันรู้เชิงมวยของหลวงพ่อเฒ่าเสียแล้วว่าเวรกรรมคงจะมาถึงตัวกูของกูบ้างแล้วจึงด่วนไม่ทันให้ท่านหลวงพ่อได้ทำการอะไรอะไรก็รีบตอบไปก่อนที่ท่านจะถามว่าสัญญาครับสัญญาครับหลวงพ่อ หลวงพ่อเฒ่าท่านยกไม้เท้าค้างมือไว้ไม่ตีแล้วท่านถามสวนกลับไปว่าสัญญานั่นคืออะไรเล่าเฮ้อเฮ้อ เด็กชายตือรีบตอบทันทีว่าสัญญานั้นแปลว่าจำได้คือจำได้ว่าหลวงพ่อตีพวกกระผมที่ดื้อดื้อขวางขวางโลกซนบรรลัยครับและสัญญายังแปลว่าหมายรู้คือหมายรู้ว่าหลวงพ่อท่านจะไม่ตีพวกกระผมอีกแล้วครับคำว่าสัญญาจึงแปลความได้ว่าจำได้หมายรู้จำได้หมายรู้ในทำนองแบบอย่างนี้อย่างนี้ครับหลวงพ่อ หลวงพ่อเท่าอืมอืม ท่านหยุดนิ่งแล้วถอนลมหายใจแรงอย่างมีความหมายเป็นปริศนาธรรมแล้วหันไปถามเด็กชายบุญแซ่เบอายุสิบสองขวบว่านี่คืออะไรหือหือ เด็กชายบุญเห็นเชิงมวยหลวงพ่อเท่าดีหมดแล้วก็รีบตอบไปทันทีว่าสังขารครับสังขารครับหลวงพ่อ หลวงพ่อเท่าถามต้อนกลับไปอีกทีว่าสังขารนั้นคืออะไรเล่าหือหือ เด็กชายบุญตอบว่าเพราะว่าหลวงพ่อกำลังหอบเหนื่อยหอบหอบคือสังขารของท่านแก่ชราภาพมากแล้วตอนนี้ก็เกิดจิตคิดปรุงแต่งจิตคือสังขารจิตเกิดดับไม่เที่ยงเพราะเป็นสังขารบางทีก็คิดที่จะตีหัวสอนทำให้แก่พวกกระผมอีกแล้วหัวนั้นก็คือส่วนหนึ่งของร่างกายที่หลวงพ่อได้เคยเทศนาสอนเอาไว้ว่าร่างกายนั้นเรียกว่าสังขารเพราะอาศัยธาตุสี่มาประชุมปรุงแต่งกันมีอากาศธาตุและวิญญาณธาตุพยุงไว้เรียกว่าร่างกายมนุษย์หรือสังขารของมนุษย์แล้วทั้งหมดนั้นหลวงพ่อได้เทศนาสอนไว้ว่ายังตกอยู่ในกฎแห่งกรรมกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตาก่อนคือไหลเรื่อยไปเป็นวัฏฏะสงสาร ถ้าจิตหลุดพ้นจากกระแสแห่งความดึงดูดของโลกิยารมณ์หรือหลุดพ้นไปจากอำนาจอิทธิพลของกฎอนิจจังทุกขังอนัตตาได้แล้วหลุดพ้นแล้วจึงจะเข้าช่องว่างจิตหยุดความคิดปรุงแต่งลงได้บ้างพบความว่างคือนิพพานเป็นสุญญตาครับหลวงพ่อ หลวงพ่อเท่าเอ้าถูกมากโว้ยแล้วยิ้มยิ้มอย่างจิตว่างพอใจในคำตอบของศิษย์มากที่สุดแหล่จะตายคงนอนตาหลับเพราะมีศิษย์แสดงแววสติปัญญาธรรมจักษุอย่างนี้เท่ากับได้รับช่วงสืบทอดการบรรยายธรรมะแนวนี้เอาไว้ช่วยปลดปล่อยสัตว์ที่ยังหลงงมงายในอารมณ์เป็นสูตรสำคัญที่สุดเพราะว่าได้แหวกออกจากโลกียธรรมมุ่งเป้าหมายเข้าสู่โลกุตตรธรรมได้อย่างฉับพลันเป็นหัวใจธรรมของมหาสุญญตาสูตรเป็นพุทธพจน์แล สาธุ หลวงพ่อเฒ่ายิ้ม ยิ้มอย่างพอใจ มีความหมายมากท่านหรี่ตาลงต่ำลงต่ำสำรวมจิตคุมอารมณ์ให้หยุดนิ่งในช่องว่างทำให้ศิษย์ดูแบบมีความหมายเป็นปริศนาธรรมเห็นแล้วรู้ทันทีว่าต้องนำเอาไปขบคิด แล้วหลวงพ่อเฒ่าท่านจึงเอาไม้เท้าในมือนั้นทิ้งลงไปอย่างพื้นดินเป็นปริศนาธรรมเป็นเชิงบอกใบ้ทดสอบภูมิธรรมของศิษย์อีกที แล้วหลวงพ่อท่านหันไปถามเด็กชายเล้งแซ่เล้าอายุสิบสองขวบว่านี้คืออะไรเล่าท่านยังยิ้มอย่างจิตว่างบันเทิงธรรมชาติมีแสงเหลืองอร่ามออกจากใบหน้าเป็นรังสีทองแวบแวบเด็กชายเล้งตอบว่าหมดโลภะครับหมดโลภะแล้วครับหลวงพ่อ หลวงพ่อเฒ่าถามอีกว่าหมดโลภะนั้นคืออะไรเล่ายิ้มยิ้มอย่างจิตว่าง เด็กชายเล้งตอบว่าหลวงพ่อเบื่อเอือมระอามากการที่ทิ้งไม้เท้าอารมณ์นั้นคือการปล่อยวางความยึดถือก็คือการปลงตกแล้วครับแล้วจิตใจหลวงพ่อขณะนี้ก็ไม่อยากจะสอนพวกกระผมท่องบนสวดมนต์ร่ายสโลกต่างๆกันอีกแล้วครับเพราะว่าท่านปลงสังขารโลกตกและไม่โลภโลภะจิตดับไม่คิดที่จะมีลูกศิษย์อีกแล้วอย่างนี้เรียกว่าหมดโลภะหมดโลภะแล้วครับหลวงพ่อ หลวงพ่อเฒ่าเอ้าถูกโว้ยแกจับวาระจิตของฉันได้ดีพอสมควรว่ะ หลวงพ่อเฒ่าพอมาถึงตรงนี้ท่านก็เบิกตากว้างกว้างมองดูไกลๆมีเสียงฮือ ฮือ หน่อยๆท่านคิดในใจอืมช่างไม่เสียแรงปากแฉะกับศิษย์รุ่นนี้เหมือนกันว่าจึงมีกำลังใจคิดอยากจะถ่ายทอดหลักธรรมะให้ขึ้นมากันอีกทีจะได้คอยจับอนุสัยจิตเดิมหรือจับวาระจิตของศิษย์และต้องคอยสอบอารมณ์กรรมฐานดูปฏิภาณไหวพริบจะได้ต่อยอดภูมิธรรมต่างๆของศิษย์โง่ให้สูงยิ่งขึ้นไปอีกหน่อย หลวงพ่อวันนี้ท่านยิ้มอย่างพอใจจึงเอื้อมมือลงไปหยิบไม้เท้าอันที่ทิ้งไปนั้นกลับมาถืออย่างภูมิใจในผลงานแล้วท่านถือไม้เท้านั้นชูขึ้นให้ศิษย์ดูทำไม้เท้าส่ายไปส่ายมาหน่อยๆเป็นเชิงบอกปริศนาธรรมอีกที หมายเหตุลักษณะแสดงอาการหรือโง่เฮงอย่างนี้ถ้าคนที่ยังไม่เคยเรียนเรื่องแยกอนุสัยจิตหรือจับวาระจิตคนมาก่อนมักจะงงๆหรือจะดูฟังไม่รู้เรื่องเลยอาจารย์สอนเซนชอบใช้มากโดยทอธีรทาส หลวงพ่อเฒ่าถามไปที่เด็กชายโฮแซ่ลีอายุสิบสามขวบว่านี้คืออะไรกันฮึฮึ เด็กชายโฮตอบว่าวิญญาณครับวิญญาณครับหลวงพ่อ หลวงพ่อเฒ่าถามอีกว่า วิญญาณนั้นมีความหมายว่าอย่างไรฮึฮึ เด็กชายโฮตอบว่าวิญญาณในพระพุทธศาสนานั้นแปลว่าความรู้สึกนึกคิดความรู้แจ้งจิตใจตรงที่หลวงพ่อมีวิญญาณของนักปราชญ์ผู้รู้แจ้งอนุสัยรู้แจ้งอนุสัยจิตเดิมของพวกกระผมดีหลวงพ่อท่านยังมีเมตตาเมตตาคือความรักและเอ็นดูพวกกระผมท่านมีกรุณากรุณาจิตตอนนี้คิดสงสารที่จะช่วยโปรดสอนธรรมะให้แก่พวกกระผมจะได้เป็นบัณฑิตในอนาคตการกันได้บ้างครับหลวงพ่อ หลวงพ่อเฒ่ายิ้มแบบจิตว่างบันเทิงในธรรมชาตินั้นดังคำโบราณท่านได้กล่าวไว้ว่าอะไรอะไรจะมามีความปิติสุขใจและพอใจเท่ากับศิษย์ที่รู้ใจครูรู้ใจครูเป็นไม่มี หรือวันที่ลูกรักของพ่อแม่ได้รับช่วงมรดกทางอุดมคติไว้ได้ดีหรือวันที่ลูกหลานได้ทำหน้าที่บริหารผลงานแทนพ่อแม่ได้แล้ววันนั้นพ่อแม่หรือครูบาอาจารย์ทุกท่านภูมิใจคิดถึงทีไรก็ปิติสุขใจเป็นยิ่งนักเอ่ยตายแล้วคงจะนอนตาหลับไปทีแล แล้วหลวงพ่อเฒ่าท่านก็นั่งสมถะให้เกิดผลคือสมาธิตามมาที่มือของท่านก็นับลูกประคำให้ศิษย์ดูนับลูกประคำทีละเม็ดทีละเม็ดนับผ่านไปอย่างเร็วๆให้ศิษย์ดูอย่างมีความหมายอีกเป็นปริศนาธรรมอีกทีแล้วท่านชูพวงลูกประคำที่กำลังนับอยู่นั้นให้เด็กชายเท้งแซ่ลิ้มอายุสิบสองขวบดูได้ถามไปว่านี่คืออะไรกันหืมหืม เด็กชายเท้งตอบว่ารูปครับรูปครับหลวงพ่อ หลวงพ่อเฒ่าถามอีกว่ารูปนั่นคืออะไรเล่าหืมหืม เด็กชายเท้งตอบว่ารูปร่างกายหลวงพ่อนั่งอยู่ครับซึ่งรูปอย่างนี้ก็ยังมีนามรูปคือนามรูปที่เกิดดับไหลเรื่อยไปหมุนเวียนไปเหมือนดังพวกลูกประคำที่ท่านกำลังนับผ่านไปทีละเม็ดทีละเม็ดนั่นก็เป็นอนิจจังอนิจจังแปลว่าไม่เที่ยงไม่แน่นอนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอๆคือทั้งนามรูปนามและรูปก็ยังเป็นอนิจจังเหมือนกันครับหลวงพ่อ หลวงพ่อเฒ่าหรือคิมซิวเซียนซือซึ่งจำเดิมแท้นั้นท่านพบกรรมวิธีทางเอกได้แล้วท่านหลบมุมสงบในช่องว่างได้แล้วสงบเงียบสารติสุขแห่งการหยุดนิ่งอยู่กับอาณาจักรแห่งความว่างโปร่งใสทางจิตใจกล้ามเนื้อหยุดเกร็งตัวประสาทหยุดตึงเครียดมากมายไม่ขัดใจตนเองและไม่ขัดใจผู้อื่นๆมีวิญญาณอิสระอยู่ในโลกว่างมานานปีสุขใจตรงจิตหยุดความคิดปรุงแต่งดับอารมณ์ทั้งดีและร้ายได้หมดเลยพอมาถึงวันนี้ต้องหันกลับมารับหน้าที่เป็นครูบาให้แก่เด็กอันธพาลเหลือขอในยามวัยชราภาพของสังขารอายุมากแล้วมันสมควรที่จะปล่อยวางทั้งปวงได้แล้ว เพราะว่าการที่จะสอนเด็กที่เป็นลูกชาวโลกีนั้นจะต้องปลุกระดมฟื้นฟูปัญญาโลกีของตนเองเอาออกมาใช้เป็นขั้นตอนให้เหมาะสมกับโลกีอีกด้วยต้องใช้เวลาดัดสันดานฝึกนิสัยให้เข้ารูปแบบเป็นอย่างเดียวกันได้บ้างก่อนเพื่อที่จะปูพื้นฐานการวางตัวที่ถูกต้องในหมู่คณะวางตัวในสังคมเดินสายกลางพอที่จะเอาตัวรอดไปได้ปราชญ์ทางจิตค้นพบว่าต้องให้รู้ศีลธรรมเบื้องต้นก่อนหลักธรรมอะไรอะไรก็ไม่ดีเกินไปกว่าศีลห้าข้อสำคัญที่สุดเพราะว่าป้องกันจิตใจที่จะเป็นอันธพาลอีกด้วยถ้าไม่มีศีลห้าเลยก็คืออันธพาลโดยปริยายถ้ายอมรับศีลห้าจึงจะมีความรับผิดชอบชั่วและดีในการเป็นมนุษย์จะอยู่ร่วมกันในสังคมคนหมู่มากได้รอดดีต้องมีความรับผิดชอบร่วมกันในบางมุมบ้างชีวิตจึงจะพบความสงบและมีมิตรไมตรี เด็กวันนี้จะเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้าต้องสอนการสร้างค่านิยมแห่งการมีคุณธรรมทางใจสูงมีอุดมคติทางใจให้สูงไว้ก่อนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแห่งอดีตและปัจจุบันตรัสไว้ว่าใช้หลักธรรมแนวทางโพธิสัตว์ธรรมคือพรหมวิหารสี่ประการเช่นมีเมตตามีกรุณามีมุทิตามีอุเบกขาเป็นอุดมคติไว้ก่อน สูงขึ้นไปอีกสอนให้เรียนหลักธรรมเรื่องของขันธ์ห้าว่างทุกทั้งปวงจะดับหมดหรือจงหาวิธีเพาะเชื้อบุญกุศลให้รู้แนวทางนี้เพาะฝังทิ้งทิ้งไว้ทีก่อนพอเด็กโตๆขึ้นไปจะค่อยๆรู้แจ้งธรรมนี้เองได้บ้างเทศนาทิ้งไว้ก่อนแล้วคอยคอยเหตุปัจจัยบารมีจังหวะชีวิตของเขาคอยให้ถึงพร้อมเมื่อไหร่แล้วผลนั้นจะเกิดขึ้นมาเองแหละ หลวงพ่อเฒ่าปัญญาโลกีซึ่งเต็มไปด้วยมายาการท่านก็หยุดเลิกใช้มานานปีแล้วพอวันนี้มาเทศนาสอนเด็กเหลือขอจะเทศนาสอนไปเท่าไรเท่าไรมันก็ยังฉลาดเท่าเดิมส่วนความชั่วเกเรต่างๆนั้นไม่ต้องสอนเก่งเองส่วนความดีสอนไปเท่าไรเท่าไรมันก็ไม่จดจำไว้เลยท่านได้เคยบอกว่าจะย้ายภูเขาไปทั้งลูกดูเหมือนว่าจะทำได้ง่ายกว่าการเปลี่ยนนิสัยคนหรือเปลี่ยนดัดสันดานพวกเองวะ หลวงพ่อเฒ่าท่านพยุงสังขารวัยชราสอนเด็กทุกๆวันเข้าคงจะเต็มทนเข้าบ้างแล้วจะไปบอกส่งคืนพ่อแม่เขากระนั้นหรือก็กลัวว่าจะเสียชื่อเสียงของสำนักครูบาที่ไม่สามารถปราบพยศเด็กเพียงไม่กี่คนนี้ได้จะเสียประวัติของครูบาที่เคยได้มีศิษย์เอกมามากมายแล้วจะมายอมแพ้เด็กๆไม่กี่คนนี้กระนั้นหรือเป็นเรื่องที่หนักใจมากเพราะว่าต้องปลุกระดมปัญญาโลกีออกมาใช่มากการสร้างความดีกรรมดีนั้นมันก็ตึงเครียดได้เหมือนกันคือต้องฝืนใจข่มอารมณ์นี้ไว้ไม่อาจจะบอกให้ใครๆรู้ได้จำใจทำแท้ๆคงจะเป็นหนี้พวกเด็กเหล่านี้ไว้หลายภพชาติเป็นกรรมเวรในวัฏฏะสงสารอย่างหนึ่งแล มาวันหนึ่งหลวงพ่อเฒ่าท่านร้องอุทานขึ้นมาว่าเออพวกเองนี้ชาติก่อนๆฉันเป็นหนี้พวกเองไว้มากมายมาวันนี้ฉันจึงต้องทนทรมานสังขารตอนวัยแก่ชราภาพสอนให้พวกเองจะได้เป็นคนกับเขาได้บ้างวะฉันได้เคยมีชื่อเสียงในการสอนลูกสัตว์เดรัจฉานมานานาชนิดได้ทดลองเล่นมาแทบทุกเผ่าพันธุ์ก็ว่าได้ฉันขอฝากประสบการณ์ชีวิตผลงานไว้กับพวกเองว่าครั้งหนึ่งหลวงพ่อเฒ่าท่านได้เคยบอกว่าท่านสอนลูกสัตว์นั้นดูเหมือนว่าจะสอนสบายใจดีกว่าลูกคนมากกว่าเพราะว่าลูกสัตว์เดรัจฉานการปกครองง่ายกว่าลูกคนและสั่งสอนให้เข้ารูปแบบเดียวกันง่ายสอนง่ายกว่าพวกเองนี้มากกว่าเป็นเพราะว่าลูกสัตว์นั้นมันไม่มีมายาการมันดีตรงนี้และตรงที่ไม่ซุกซนมากนักและยังโกหกไม่เป็นเลยไม่ต้องว่ากันจนปากแฉะพอดัดให้เข้ารูปแบบดีแล้วมันก็เป็นแบบไหนๆก็อยู่แบบนั้นๆได้นานๆไม่เหมือนพวกเองนี้ว่ะจบกันไม่ลงสักคนเลยกรรมประจำโลกีเสียแล้วพวกเองนี้ถ้าชาตินี้ไม่ได้พบอริยครูคอยชี้แจงอริยมรรคให้ประทับจิตติดวิญญาณไปบ้างแล้วคอยไปวันหน้าหน้าหรือชาติหน้าหน้าจะได้พัฒนาวิญญาณให้สูงขึ้นมีอนุสัยจิตที่เป็นบุญเป็นกุศลไว้บ้างแล้วจะอันตรายมากเสี่ยงภัยมากเพราะว่าอาจจะไม่ได้เกิดในร่างกายของคนอีกหรือเกิดเป็นคนอีกแต่จะต้องเกิดอยู่ดีไม่เกิดทางกายก็เกิดทางจิตผลกรรมวิบากที่ไม่ดีมีมากๆเข้า มันจะผันให้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเข้าท้องของสัตว์ต่างๆไปเพราะว่าอดีตและปัจจุบันและอนาคตมันเป็นกรรมสืบเนื่องกันไปอย่าสงสัย พวกเธอทั้งหมดนี้มีอายุพ้นจากห้าขวบหรือเจ็ดขวบไปแล้วจัดว่าเป็นเด็กโตจะสอนถ่ายทอดตามหลักวิชาการได้บ้างแล้วหลวงพ่อเฒ่าหรือคิมซิวเซียนซืออาจจะหนักมือไปหน่อยแต่ก็เจตนาดีหมดขออภัยทานให้แก่ครูด้วยแล้วถ้าต่อไปต่อไปพวกเธอโตด้วยกายเนื้อโตด้วยสติปัญญาและจิตใจมีคุณธรรมดีอาจจะมีบางคนเข้าเชิญให้ไปเป็นครูสอนเด็กบ้างพึงระวังระวังอย่าทำบาปกรรมแก่เด็กไว้โดยไม่รู้ตัวเพราะว่าเด็กเรียนแบบอย่างแล้วจะเอาไปทำแบบนั้นๆอีกสืบไปกรรมวิบากของครูจะไม่มีวันจบสิ้น ในพระคัมภีร์พระอภิธรรมพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายานได้กล่าวไว้ว่าเด็กห้าขวบสติปัญญาในขันธ์ห้ายังไม่สมบูรณ์ดี หมายเหตุขันธ์ห้ามีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรวมห้าอย่างหรือจีนเรียกว่าโง่อุ้งโดยทอธีรทาส การอบรมสั่งสอนเด็กเบื้องต้นเบื้องต้นจะต้องเห็นใจอย่าใช้แต่โทสะใช้สติปัญญาเท่าที่เด็กรับได้เมตตากรุณาประคับประคองสอนดูไปก่อนความใกล้ชิดจะติดนิสัยกันได้ ในพระคัมภีร์เต๋าได้กล่าวไว้ว่าเด็กหนึ่งขวบมีสติปัญญาไหวพริบหนึ่งตัวเริ่มเจริญทางปัญญาขึ้นเรื่อยๆจนเด็กครบเจ็ดขวบจึงจะมีสติปัญญาครบทั้งเจ็ดตัว หมายเหตุข้าพเจ้าสงสัยว่าสติปัญญาทั้งเจ็ดของเต๋าถ้าจะเปรียบเทียบกับโพชฌงค์เจ็ดเป็นสติปัญญาของพระพุทธศาสนาจะได้ไหมหนอเอาตรงเบื้องต้นเบื้องต้นด้วยกัน คือรูช่องทวารของปฏิภาณไหวพริบทั้งเจ็ดจะทะลุถึงกันเริ่มเกิดความสว่างไสวมีปัญญาเริ่มจะแยกผิดแยกถูกดีชั่วของโลกียนิยมเป็นบ้างตอนนี้ต้องระวังระวังสังคมและสิ่งแวดล้อมของเด็กความใกล้ชิดจะถ่ายทอดเป็นอนุสัยติดแบบอย่างในทางวิญญาณไปได้เหมือนกัน เอาล่ะหลวงพ่อเฒ่าเหลือเวลาที่จะสอนธรรมไม่นานแล้วไม้ใกล้ฝั่งมากแล้วได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นกรรมร่วมกันมีมาแค่นี้จงพยายามอดทนฟังเก็บไว้ก่อนพระอริยครูโบราณท่านฉลาดการคัดเลือกหัวข้อธรรมหัวใจธรรมเพื่อให้จดจำสั้นๆไว้ได้แม่นยำคือถ้ารู้อย่างนี้จะได้มีวันรู้หมดทุกๆสูตรเร็วขึ้นมากจดจำสโลกนี้ไว้ว่าขันธ์ห้าเดิมแท้นั้นว่างและอายตนะทั้งหกก็ไม่มีตัวไม่ใช่ตนที่แท้จริงอีกด้วยอริยครูท่านสรุปตรงนี้ไว้อีกว่าถ้าจิตหลุดพ้นแล้วทั้งหมดเป็นความว่างหรือสุญญตา หมายเหตุ อายตนะทั้งหกมี ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เรียกว่าอายตนะภายใน หรือจีนเรียกว่า ลักกึ่ง เป็นเครื่องติดต่อกับอายตนะภายนอก คือ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ รวมหกอย่าง หรือจีนเรียกว่า ลักติ้ง โดยทอธีรทาส ปุถุชนคนโลกีถ้าตั้งใจฝึกฝนเจริญธรรมกันจริงๆแล้ว ก็จะทำได้เป็นพักๆแล้วก็เสื่อมไป ถ้าพระอริยเจ้าแล้วไม่เสื่อม และจะเข้าช่องว่าง หยุดความคิดปรุงแต่งทันที ทำได้ตามต้องการอีกด้วย ถ้าบรรลุถึงธรรมนี้หมดเป็นชั้นโสดาบัน สูงสุดถึงอรหัตภูมิแล สาธุ ปุถุชน จิตยึดมั่นถือมั่นว่าขันธ์ห้าเป็นตัวเป็นตน หรืออัตตา จึงเป็นทุกข์ใจเพราะมีอุปาทานในเบญจขันธ์นั้น หรือทุกขัง อริยชน จิตรู้แจ้งว่าขันธ์ห้าเดิมแท้ไม่มีตัวตน หรืออนัตตา แล้วอายตนะทั้งหกก็ไม่เที่ยงเช่นกัน หรืออนิจจัง ถ้าจิตหลุดพ้นแล้วทั้งหมดเป็นความว่าง หรือสุญญตา นิพพานแล รวม อัตตา ทุกขัง อนัตตา อนิจจัง สุญญตา นิพพาน จบบทที่สี่